ป้าเห็นชุดฟ้องไปไง
เธอก็ต้องเอิ้นฉันว่า
แต่มันชุดด้านตีไปคะ
คุณแม่ อ่ะเดี๋ยว ได้ลองซ้อมให้ฉันเบิ่งก่อนดู คุณแม่
ใจ
โอ้ยไอ้ซอง
เหยียบ
คุณผาจับได้เลยตั้งแต่เมื่อนี้เป็นต้นไป คุณผากับสีเนียมไอ้คุณผากับสีเนียมขาดกันไม่ต้องมาอยู่มาเกี่ยวกัน อีหลา
เอาว่าลงไปลูก
แม่ป้ารับก็ได้ แม่ป้าสิไปวัดไปบวชมันแล้วก็ดอกลูก
ไป
โอ๊ย คุณป๋ามาผู้ใส่สีเนียมกับสิมาผู้ยิ่งคือกัน
เอาอย่าว่าจะสั่นไปละลูก
พุ่นไปทางโบสถ์พุ่นเด้อไม่ใช่จืนกำลังดังไฟ
สร้างหัวมันเถอะท้องผา
แม่
เอาหยุดกับจะสิละเนาะ
ไอ้ทรง
จ้าจ้า
สี่
จังไหนจ้า
จังไหนเรื่องมันก็เกิดขึ้นแล้ว เดี๋ยวไอ้ทรงจังไปตกลงกับเขาก็ได้ดอกแต่ว่าตอนนี้น่ะเอาเรื่องของเขาสองคนสากรว่าถึงเขาสองคนน่ะสิบ่แม่นผู้ชายอีหลีแต่ว่ากับเธอจะโมเฮาน่ะก็บ่เคยนอกใจเด้ไอ้ทรง
แม่
คุณนายคือเด่น